เข้าป่าเก็บเห็ดตอนสายๆครับ มาเบิ่งมาลุ้นมาชมนำกันครับนี่ว่าสิได้เห็ดส่ำใดเนาะครับ พุ่นน่ะ มีแต่ดอกงามๆเด้ครับ ดอกเห็ดแหม ป๊าดตาสะออนคัก ดอกสีแหล่ๆซะล่ะ ดอกแข็งๆหนาๆเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มามาเข้าป่าเก็บเห็ดนำกันครับ มันสายแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เวลากะแปดโมงครึ่งแล้วเนาะครับ เพิ่งเลิกงานครับ เลิกงานแล้วกะแต่งตัวออกมาป่ามาเก็บเห็ดเลยเนาะครับ ประเดิมดอกแรกครับ เห็ดตะไคร้ครับนี่ ดอกสีแหล่ๆเลยครับ ดอกบ่ใหญ่ดอกตะกะดอกงามเนาะ เอา นี่ล่ะครับป่าเห็ดกะไดแปลนคักบ่ บ่ฮกเด้ป่าเห็ดแหมเป็นตามาบ่พุ่นน่ะพ้ออีกแล้วครับ เห็ดไข่ดอกบานครับนี่ อันนี้เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียวนี่สิบ่หอมเด้อครับนี่ แต่ก็เก็บเอาคือเก่าหั่นละ นี่ครับ เห็ดไข่ขาวครับ ดอกจั่งซี้มันหอมครับนี่ นี่พ้ออีกแล้วครับ เห็ดไข่ดอกตูมครับ ดอกงามบ่ นี่ดอกหนึ่ง เอาคืองุ่มหน้าลงจั่งซี้ <laughs> ถืกหอยทากกินครับ หอยทากหอยเดือกิน แต่สะอ่อนเนาะครับ ดอกเห็ดแหม พุ่นน่ะ ป๊าดดอกนี้แหม สีแหล่ๆ สีฟ้าๆคล้ำๆเลยครับ ดอกเห็ดดอกนี้ ฝนก็ตกอยู่เด้ครับนี่ แต่ว่ามันตกบ่แรงเนาะครับ ตกอันเปียกเฉพาะใบไม้นะ พื้นดินบ่ค่อยซุ่มปานใด เบิ่งดอกเห็ดดอกนี้นั่นล่ะครับ ว่าแม่นเห็ดดอกมันสิเน่าแล้ว มันเป็นสีน้ำตาลเนาะ ออกสีน้ำตาล ป๊าดสองดอกนี่แหม แต่เสียดายเนาะ มันเฒ่าแล้วเด้นี่ จับเบิ่งแล้วมันก็เอาได้อยู่ครับ ดอกมันแข็งไหมครับ ช่วงนี้ดอกเห็ดมันจะแข็งแข็งนะครับ หอมหอมเด้ช่วงนี้ พุ่น ดอกหนึ่งอยู่ทางหน้าข่อยพุ่นครับ ใบไม้ปลูกไว้อยู่พุ่น เห็ดตะไคร้ครับ ส่วนหลายก็พ้อแต่เห็ดตะไคร้เด้ครับ แต่ว่าเห็ดอย่างอื่นบ่ค่อยออกปานใด ออกก็ออกน้อยเนาะครับ หาเห็ดไข่นี่แหละครับ มันจั่งม่วน พุ่นน่ะ ดอกตูมแหม อืม ขนาดดินแห้งๆเนาะ ดอกนี้ก็ดอกงามคือกันครับ ดอกสีแหล่ๆหนาๆแน่นๆซะล่ะ พุ่น ย่างมาพ้ออีกแล้ว เห็ดตะไคร้คือเก่าหั่นล่ะ ดอกบานครับ ดอกบ่ใหญ่ดอก แต่มันก็ดอกงาม มันเพิ่งบานตัวนี้ อืม ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวเนาะครับ เห็ดก็ใกล้สิหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันก็ออกอยู่เรื่อยๆอยู่ล่ะครับ ออกแบบห่างๆเนาะครับ ก็พอได้ย่างตำป่นตำแจ่วอยู่นั่นล่ะครับ มายามใดก็บ่ผิดหวังดอกครับป่านี่ นี่ครับสำหรับผลงานเช้านี้เนาะครับ มาเก็บเห็ดตอนสายๆครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันนั่นเริ่มสิร้อนแล้วนะ แดดมันออกครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปล้างเห็ด ล้างเห็ดแล้วก็จะนึ่งฟรีซใส่ตู้เย็นไว้เนาะครับ แล้วก็จะนอนพักผ่อนล่ะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานเข้ากะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมเนาะคลิปเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ